สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้พบกับแบงค์สามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้แบงค์จะพามาแนะนำรถบ้านมือเดียวใช้มือเดียวแล้วบอกว่าคันนี้เป็นรุ่นบอกว่าประหยัดกว่าป้ายแดงถึงเยอะมากเกือบครึ่งเลยทีเดียวนะครับผมมาแล้วครับมาชมได้เลยนะนี่ครับผม
โอนมายัง
Toyota Fortuner 3.0V เครื่อง 3,000 เครื่องดีเซลคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวบอกว่าสีไม่ใช่เก็บเลยสภาพสีเดิมๆนะโอ้บอกเลยว่ากระโปรงหน้ายังเดิมๆเลยข้างหน้าเป็นโครเมียมครับหน้าชมแชมป์เลยคันนี้นี่แหละครับ หน้าชมแชมป์และป้ายครับเป็นป้ายขอนแก่นเลยใครได้ไปได้ป้ายนี้อย่างเลยครับ3256ไปเลยนะได้ป้ายนี้ไปเลยนะชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าครับครบชุดเลยนะ
ทำไม
ตัวยางครับผมยางปี20นะเพิ่งเปลี่ยนมาปีที่แล้วครับมันมาเลยคันนี้นะครับ แม็กเดิมจากโรงงานศูนย์ toyota เลยทีเดียวนะคันนี้เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับผม
มึงเสพยามาไงเฮียตามึงเลยผ้ามัว
ภายในนะบอกเลยว่าภายในนี่หนังแน่นอนนะ เบาะหนังแน่นอนคันนี้ครับเครื่องยนต์ 3,000 4 สูบคันนี้นะ7ที่นั่งนะครับโอ้โหถือว่าลูกค้าคนเดิมดูแลดีมากๆถ้าใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่ามากครับนี่ครับผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเลยคันนี้นะพวงมาลัย multifunction นะครับผมปรับเพิ่มเสียงนะครับหมวดหมู่ตัวท็อปเลยแล้วบอกว่าพวงมาลัยดูแลดีมากเห็นไหมครับ คอนโซลไม่มีลอกนะคอนโซลเดิม สามารถใส่ CD DVD ได้เลยคันนี้เดิมทุกอย่างนะจากศูนย์ toyota เลยเป็นรุ่นขับ four นะครับผมคันนี้เกียร์ออโต้นะขับ four นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อด้วยตัวท็อปด้วยคันนี้เครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับ เรียบร้อยเลยในไปชมข้างหลังนะผมข้างหลังที่นั่งบอกได้เลยว่ากว้างมากนะครับเอี่ยมมากนะ นี่ครับผมข้างหลังนะพับเบาะได้นะครับจากที่นั่งเลย ความมาเอี่ยมครับระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์2ชั้นนะครับผม2ระบบนะมีแอร์หน้าแล้วก็แอร์หลังสามารถปรับแอร์ได้เลยนะครับคันนี้โอ้โหสวยมากๆนะด้านหลังนะผมด้านหลังเป็นไงบ้างกว้างขวางมากคันนี้นะ Fortuner คันนี้พับเบาะแล้วคือว่าแบบที่นั่งเอี่ยมมากและเป็นตัวท็อปด้วยนะคันนี้โอ้โหถือว่าพับ เปลี่ยนเข้าไปนี่ครับผมตัว V นะเครื่องยนต์ 3.0 V Fortuner D4D 3000 VN Turbo คันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มอลังการมากและรถบ้านมือเดียว ประหยัดน้ำมันสุดครับเป็นเครื่องดีเซลนะคันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันหน่อยครับคันนี้นะคันนี้บอกว่าแรงม้าเนี่ยน้ำหนักตัวรถคันนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ 2,000 กิโลนะครับแรงม้าที่171แรงม้านะครับคันนี้แรงนะครับไม่ตกแน่นอนนะคันนี้โปรโมชั่นพิเศษครับใครดูคลิปนี้นะครับผมคันนี้นะทั้งปีนี้ในเดือนนี้โปรโมชั่นช่วยผ่อนคนละครึ่งลูกค้าจะได้ผ่อนเพียง 7,000 บาทครับ ผ่อนเพียง 7,000 บาทนะราคาเงินสดตัดโปรที่ 779,000 บาทครับโอ้โหสุดคุ้มอลังการมากนะคันนี้นะราคา 700,000 กว่าบาทนะ 779,000 บาทแล้วปีนี้ผ่อนเท่าไหร่ปีนี้ผ่อนเพียง 7,000 บาทครับโอ้โหสุดคุ้มมากทั้งถึงสิ้นปีไปเลยนะปีนี้สบายๆนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะใครสนใจคันนี้รถบ้านมือเดียวไมล์น้อยนะครับผมและคันนี้บอกเลยว่า เก็บสีไม่มีเก็บแน่นอนเอี่ยมมากๆนะลูกค้าใครสนใจโทรผมที่เบอร์ 0945260324 ผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ